ฮัลโหล เออว่า มาส่งของให้เหรอ โอเคโอเคเดี๋ยวเอาไปเอาเพื่อนโอเคได้ได้ได้โอเคโอเคเรียกไปถึงอะไรใช่ไหม โอเคโอเคโอเค
โห
วันนี้มันวันอะไรวะเนี่ย
กี่โมงแล้ววะ โหนี่ก็เที่ยงกว่าแล้ว เลื่อนโทรศัพท์ดูหน่อยดีกว่าวะ เฮ้ย นี่มันน้องเจนนี่ยังไม่ตอบกูเลย
มาอย่างว่ามาอย่างว่าอ่าแล้วอ่ะ ไม่ตอบหืม
เฮ้ยบอส
เอ้าอยู่นี่เหรอ แม่งเอ้ยโทรไปก็ไม่รับ
อ่านี่ของอ่ะ
เออ
ไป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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนไปไหน
อะไรวะ กูจะรีบไปหาน้องเจนว่ะเขารอกูนานแล้วกูจะไปแล้ว
ไหนมึงบอกพรบมึงขายไม่ใช่ไง
โหไร้สาระว่ะแม่งไม่จำเป็นหรอกกูจะไปแล้ว
จำเป็นสิ
เฮ้ยใครวะเสียงใครวะน่ะ
กรณีได้รับบาดเจ็บได้รับค่าชดเชยสูงสุด สามหมื่น บาท กรณีสูญเสียอวัยวะมีหลักเกณฑ์การรับเงินดังนี้ หนึ่ง สูญเสียอวัยวะสองส่วนขึ้นไปได้รับเงิน สามแสน บาท สอง สูญเสียอวัยวะหนึ่งส่วนขึ้นไปได้รับเงิน สองแสนห้าหมื่น บาท สาม สูญเสียนิ้วตั้งแต่หนึ่งนิ้วขึ้นไปได้รับเงิน สองแสน บาท ให้ตายเถอะ กรณีได้รับบาดเจ็บได้รับค่ารักษาพยาบาลตามจริงคนละไม่เกิน แปดหมื่น บาท ได้รับค่าชดเชยการรักษาตัวกรณีผู้ป่วยได้รับค่าชดเชยวันละ สองร้อย บาทในระยะเวลา ยี่สิบ วัน ตายเถอะชูนิ้วผิด
อืมเออเข้าใจแล้วงี้นี่เองเฮ้ยขอบคุณมากว่ะเดี๋ยวกูไปต่อพรบก่อนเดี๋ยวกูพาน้องเจมาซ้อนท้ายลอยด้วย
เออเยี่ยมมากเพื่อนไปเลยไปเลยเพื่อนไปเลย ไปเลย เฮ้ยเบาหน่อยเฮ้ย
โอ้